นี่ครับตอนนี้ผมได้ย่างมาเห็นครับ ย่างมาเห็นเพิ่นใส่ เพิ่นใส่เครื่องครับเพิ่นใส่เครื่องคูโบต้าครับเป็นเครื่องคูโบต้าครับตำ ตำโคกม่องครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นตำโคกม่องไอ้โคกม่องแบบนี้ครับแบบนี้ครับ ก็สำหรับโคกม่องแบบนี้ครับ โคกม่องแบบนี้แต่สมัยแต่สมัยพอสมัยแม่เพิ่นใส่ตำเข่าครับ หรือว่าเป็นโคกตำเข่าครับนี่ผมได้มาเห็นอยู่วัดนี่ครับ ลาเพิ่นดัดแปลงครับเป็นการดัดแปลง ใส่ ใส่เครื่องตำแท่นคนครับนี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะตำ อันนี้เพิ่นอาจจะ นี่ครับก็ตอนนี้ผมจะพามาเบิ่งเพิ่นจูดบั้งไฟครับ นี่ครับ มาที่บ้านใด
บ้านพะฮวนครับ
บ้านฝาหวนบ้านฝาหวนนี่อยู่ตำบลไหน
ยี่เข่งครับ
ตำบลเก่งเข่งอำเภอ
กุดข้าวปุ้นครับ
อำเภอพุทธขปุ่นเพิ่นว่านี่ครับเพิ่นมาร่วมงาน เพิ่นมาร่วมงานบุญมหาสังฆทาน วัดบ้านหนองบัว ตำบลเก่งเข่งเนาะตำบลเก่งเข่ง อำเภอกุดขปุ่น นี่มาหลายคนอยู่บ่
มาหลายคนอยู่ครับ
นี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นมาหลายคนครับมาหลายคนของแจกเพิ่นก็ได้หลายได้อครับพี่น้องนี่ครับ
คำว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แยกครึ่งได้คือไม้ผ่ากลาง คือว่าเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพู้นผู้บ่กินซั้นแหล้ว ก็เป็นการต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศงานบุญมหาสังฆทานครับมื้อนี้ผมได้เดินทางมาที่อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ ผมได้เดินทางมาร่วมงาน งานวัดของวัดบ้านหนองบัวครับ วัดบ้านหนองบัว ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวจั่งใดก็พาผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในการให้ทาน หรือว่าเพิ่นมาแจกของครับเพิ่นมาแจกของ ก็จะเป็นพวกลูกชิ้น เพิ่นทอดลูกชิ้นทอดฮอทดอกครับทอดลูกชิ้นทอดฮอทดอก เพื่อแจกครับเพื่อแจก ญาติพี่น้องที่มาร่วมงานนำกันครับมาร่วมงานบุญมหาสังฆทานครับ นี่ครับก็สำหรับงานบุญสังฆทานวัดนี้ครับวัดนี้ ปีที่แล้วผมก็เคยได้มาร่วมงานครับปีที่แล้วผมมาร่วมงาน งานบุญมหาสังฆทานของเพิ่นครับฝนก็ตกครับ ฝนตกกับบรรยากาศในบริเวณนี้ก็จะเชอะแฉะครับพี่น้องก็สำหรับมาปีนี้ปีนี้ก็จะมีความแตกต่างครับเพราะว่าปีนี้ผมมาร่วมงานของเพิ่นครับ มาร่วมงานวัดนี้ครับบ่มีฝนครับกลายเป็นหน้าหนาวแล้วครับตอนนี้อากาศ อากาศก็เย็นสบายครับเพราะว่ามีลมหนาวพัดมาครับ นี่ครับเป็นอากาศเย็นแล้วครับ อากาศเย็นอากาศหนาวลงมาแล้วครับเพิ่นก็จะนั่งตามห่มไม้ห่มหยัง ไปได้แบบสบายเลยครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับผมกล่าวกับบ่บอกหลายครับก็จะได้ยกเสียงขึ้นทางศาลาทางพ่อใหญ่นะครับ อ่าต้องยุติไว้ก่อนเด้อ
นี่ครับตอนนี้เพิ่นก็เข้าคิวครับ
หลังจากเพิ่นทำพิธีแล้วนะครับกับ
เข้าคิวเพื่อรับของครับรับของแจกครับ
ดำเนินการต่อนะครับ ครับสำหรับเสียง อ่าในส่วนประสานทางเนาะอ่าทางกองอำนวยการ
นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของแขกครับแขกที่เพิ่นมาร่วมงานครับมาร่วมงานเพิ่นก็จะนั่งตามสบายเลยครับ
ท่านผู้นำมัน
นั่งตามสบายนั่งอยู่ตามร่มไม้ครับ
กับเบิดระบอท่านพิยา
นี่นั่งอยู่ตามร่มไม้ครับนี่ก็คือเป็นบรรยากาศครับ
ก่อนจันมานิตหรือท่านสส
เป็นบรรยากาศในการมาร่วมงานของเพิ่นครับ
เพิ่นสิมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตน ไปเบิดแล้วแม่นบ่ ท่านสจก็ไป
นี่ครับก็สำหรับบางคน
ครับประกาศ
บางคนเพิ่นก็นำนำน้ำครับนำน้ำ
ขอย้ำอีกนะครับขอเรียนเชิญท่านปราณีที่อุทิศนะครับ
นำน้ำมาแจกครับเพิ่นก็จะเอาใส่ท้ายรถมาแนวนี้ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งแข้ง
เพิ่นก็จะเอาขึ้นท้ายรถปิกอัพมาครับเพื่อมาแจกน้ำครับ
ครับเป็นเจ้าภาพจุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
นี่ครับคือเป็นบรรยากาศในการ
ครับและก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับที่ยังบ่
มาร่วมงานบุญมหาสังฆทานครับ นี่ครับก็บางคนบางคนเพิ่นก็เพิ่งจะเดินทางมาหอดมาถึงครับเพิ่นเดินทางมาแจกของครับ นี่ครับก็เป็นบางร้านครับบางร้านเพิ่นก็แจกจนเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับเราเห็นโต๊ะโต๊ะที่ตั้งอยู่นี่ครับ โต๊ะที่ตั้งอยู่นี่คือเพิ่นมา ตั้งเป็นโรงทานครับแต่ว่าเพิ่นแจกเบิดแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าแถวแล้วครับ เริ่มเข้าแถวเพื่อรับของแจกหรือว่ารับขนมครับ ขนมที่เพิ่นนำมาแจกครับนี่ครับ นี่คือเป็นบรรยากาศ คือเป็นบรรยากาศในการให้ทานครับนี่ครับคือบุญมหาสังฆทานนี่ ก็สำหรับบุญมหาสังฆทานนี่ก็เป็นบุญใหญ่ครับบุญใหญ่เพราะฉะนั้นก็จะมีคน เดินทางมาตั้งโรงทานมาแจกของครับ นี่ครับการแจกก็บ่จำเป็นต้อง ต้องระบุว่าต้องต้องแจกหยังครับพี่น้อง มีอันใดก็แจกกันนั่นครับเพราะว่าการให้ทานครับหาทานให้ทานนี่ทานหยังก็ได้ครับ ทานหยังก็ได้บุญได้อานิสงส์คือกันเบิดครับพี่น้อง นี่ครับเพราะฉะนั้นก็ เพิ่นก็จึงนำพวกขนมพวกมาม่ามาแจกครับ นี่ครับ แจกแล้วลูกหลานเฮาหรือว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นใดเมื่อเพิ่นก็จะเอามาฝากลูกฝากหลานครับนี่ครับนี่ครับเป็นบรรยากาศครับ ก็เข้าแถวครับ นี่ครับก็สำหรับมื้อนี้ครับบรรยากาศ บรรยากาศหรือว่าอากาศเย็นสบายครับก็ลมพัดครับลมพัดเย็นโชยๆเลยครับ ฟ้าก็จะครึมๆคล้ายๆฝนจะตกครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศที่เพิ่นมารอ มารอรับของแจกครับเพิ่นก็เพิ่นก็จะเข้าแถวครับ เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยครับเป็นระเบียบเรียบร้อยครับนี่ครับ นี่ครับก็คือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศในงานครับ เดี๋ยวผมจะพายางชมบรรยากาศครับยางชมบรรยากาศในวัดของเพิ่นครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศในวัดของเพิ่นครับ นี่ครับก็จะมีต้นตาลครับมีต้นตาลต้นขามครับต้นขามต้นโพครับ ก็วัดเพิ่นกะต้นไม้ก็จะหลายครับ นี่ครับมีต้นตาลสองฝั่งเลยครับ นี่ครับนี่ก็เป็นต้นตาลนี่กันครับ นี่ครับก็สำหรับตอนนี้ผมก็ได้ย่างเข้ามาเห็นกกไห้ครับเป็นเป็นหมากไห้ เดี๋ยวมันเป็นหมากเป็นหมากเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับ นี่ครับคือเป็นหมากเพิ่นครับ อันนี้เป็นหมากไห้ครับ ต้นไห้อันนี้หมากเพิ่นก็อยู่จะอยู่ล่างๆเลยนะครับหมากเพิ่นจะตั้งดินเลยครับ นี่ครับหมากเพิ่นจะตั้งดินเลยครับนี่ครับ นี่หมากเพิ่นตั้งดินเลยนี่ครับต้นเพิ่นต้นเพิ่นเรียกว่ากกเพิ่นครับนี่ครับ นี่ครับต้นหมากใหญ่เลยครับคุณครับหมากเพิ่นก็จะอยู่ตามงาครับ นี่ครับ นี่ครับคือหมากเพิ่นครับ นี่คือหมากให้ครับหมากให้นี่กินได้ครับกินหน่วยสุกหน่วยดิบได้ครับหน่วยสุกหน่วยดิบ หน่วยดิบก็ไปตำได้ครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นเพิ่นก็จะเป็นหมากไปตามงาครับตามงาตามต้นครับนี่ครับ นี่ครับตอนนี้ผมได้ย่างมาเห็นครับ ย่างมาเห็นเพิ่นใส่ เพิ่นใส่เครื่องครับเพิ่นใส่เครื่องคูโบต้าครับเป็นเครื่องคูโบต้าครับตำ ตำโคกม่องครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นตำโคกม่องไอ้โคกม่องแบบนี้ครับแบบนี้ครับ ก็สำหรับโคกม่องแบบนี้ครับ โคกม่องแบบนี้แต่สมัยแต่สมัยพอสมัยแม่เพิ่นใส่ตำเข่าครับ หรือว่าเป็นโคกตำเข่าครับนี่ผมได้มาเห็นอยู่วัดนี่ครับ ล่ะเพิ่นดัดแปลงครับเป็นการดัดแปลง ใส่ ใส่เครื่องตำแท่นคนครับนี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะตำ อันนี้เพิ่นอาจจะตำพวกไอ้ดินประสิวหรือว่า ขี้เกียจเพิ่นจะเอามาเฮ็ดบั้งไฟครับเฮ็ดบั้งไฟ เฮ็ดบั้งไฟดอกบั้งไฟทั้งเพิ่นจะเอามาจูดตอนออกพรรษาครับ นี่คือเป็นการคาดเดาของผมเองครับนี่ครับผมพาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับ เป็นความคิดครับเป็นความคิดที่ทันสมัยครับ เป็นการดัดแปลงครับเป็นการดัดแปลงการทำงานครับเป็นการดัดแปลงการทำงาน ใส่เครื่องจักรมาแทนครับมาแทนมาแทนคนครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นการตำครับ เป็นการตำขี้เกียจหรือว่ามือหรือว่าดินประสิวที่เอามาเฮ็ดบั้งไฟครับเพิ่นน่าจะเตรียมเฮ็ดบั้งไฟดอกบั้งไฟตะไลครับ นี่ครับเพื่อออก เพื่อจูดออก เพื่อจูดมือออกพรรษาครับมือออกพรรษาก็เริ่มจะมาฮอดแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งวิธีทำงานของเพิ่นครับ นี่ครับเบิ่งชัดๆครับเออดูชัดๆนี่ครับเพิ่นจะทำงานแบบนี้ครับ นี่แหละครับก็เป็น เป็นสีสันในการเดินทางครับ เป็นสีสันในการเดินทางคนเฮาถ้าเดินทางครับ เดินทางไปหลายสถานที่ครับไปหลายสถานที่ไป ไปหลายหม่องหลายบอนก็จะเห็นครับ ก็จะเห็นหลายหม่องหลายบอนครับนี่ครับนี่คือความแตกต่างครับการเดินทาง ต้องเห็นอีหยังที่แปลกๆครับ ดีกว่าอยู่หม่องเก่าครับอยู่หม่องเก่าอยู่แต่บ้านแต่ช่องเจ้าของก็บ่เห็นครับการเดินทางนี่เป็นการเดินทางที่มีความสุขครับ นี่ครับก็สำหรับอยู่ข้างๆกันนี่ครับอยู่ข้างๆกันครับผมจะพามาเบิ่งครับ พามาเบิ่งอันนี้เพิ่นเอิ้นโป่งครับ แต่สมัยก่อนครับแต่สมัยก่อนพระสงฆ์เพิ่นจะใส่อันนี้ครับเพิ่นจะใส่อันนี้ใส่อันนี้เคาะเคาะยามมื้อเช้าครับเพิ่นเอิ้นทางโป่งครับ นี่ครับเพิ่นจะเคาะยามมื้อเช้าเคาะแล้วเพิ่นจะออกไปบิณฑบาตครับ นี่ครับ นี่ครับนี่อันนี้เป็นกองครับนี่ นี่ครับเป็นกองเป็นกองเพิ่นจะตีกองนี่เพิ่นจะเอาไว้ถ้าตีตอน ตอนเพลครับตอนเพลตอนพระเพิ่นจะสันเข่าเพลครับหรือว่าไว้ถ้าตีตอนวันศีลวันศีลวันพระครับ นี่ครับเพิ่นก็จะตี นี่ครับคือเป็น เป็นกองสมัยก่อนครับสมัยตั้งแต่โดนแต่นานที่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไว้แต่ใช้ครับ อ่าทุกมื้อนี้โป่งโป่งแบบนี้ก็จะเริ่มบ่มีครับเพิ่นจะใส่เป็นระฆังครับ เป็นระฆังเหล็กครับเป็นระฆังเหล็กระฆังทองเหลืองครับจะมาเคาะดังป้องป้องครับ อ่าลองเว้าเบิ่งหำไม้เพิ่นสิเอามาเฮ็ดอันเพิ่นเอามาจูดเฮ็ดบั้งไฟบ่ แม่นบ่ เพิ่นสิเอามาจูดเฮ็ดถ่านเนาะเฮ็ดถ่านเพิ่นสิไปผสมมันกับกับขี้เกียจเฮ็ดบั้งไฟ นี่ครับ ไม้นี่ก็น่าจะจะแม่นครับเพิ่นน่าจะเอามาผ่าแล้วเพิ่นก็จะเอาไปเผาไฟครับ เผาไฟแล้วให้เป็นถ่านครับเป็นถ่านแล้วเพิ่นจะไปสม ไปสมขี้เกียจครับมาเฮ็ดบั้งไฟหรือว่าผสมดินประสิวครับ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้พอดีผมได้ย่างมามาเห็นครับมาเห็น มาเห็นน้องเพิ่นเพิ่นได้ของแจกครับเดี๋ยวผมจะถามว่าเพิ่นมาแต่ไสครับ นี่ครับ นี่น้องน้องเพิ่นสองคนครับ บักลาพากันมาแต่บ้านใด
บ้านพะฮวนครับ
บ้านผาหวนบ้านผาหวนนี่อยู่ตำบลไหน
ยี่เก่งครับ
ตำบลเก่งเข่งอำเภอ
กุดข้าวปุ้นครับ
อำเภอกุดข้าวปุ้นเพิ่นว่านี่ครับเพิ่นมาร่วมงาน เพิ่นมาร่วมงานบุญมหาสังฆทาน วัดบ้านหนองบัว ตำบลเก่งเข่งเนาะตำบลเก่งเข่ง อำเภอกุดข้าวปุ้น มาหลายคนอยู่บ่
มาหลายคนอยู่ครับ
นี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นมาหลายคนครับมาหลายคนของแจกเพิ่นก็ได้หลายได้อครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ตามที่ผมถามเพิ่นเพิ่นผมได้ถามเพิ่นสุดก่อนว่าเพิ่นได้หลายกว่านี้ครับเพราะว่าโรงทานหลายอีหลีครับเพราะว่าผมได้มาฮอดสวยครับ มาฮอดไอ้สี่โมงกว่าแล้วครับ
มา
นี่ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็
ถึงแล้วนะ
จนจะห้าโมงแล้วครับจนจะห้าโมงเช้าแล้วครับของแจกครับโรงทาน โรงทานก็ยังมีมาเรื่อยๆครับก็ยังมีมาเรื่อยๆครับ ก็สำหรับผู้มีใจใสศรัทธาครับศรัทธาที่อยากจะแจกสิ่งแจกของครับ อยากจะมาตั้งโรงทานเพิ่นก็ร่วมไม้ร่วมมือกันมาครับ มาเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
มาแล้ว นะครับมาคือซอย
นี่ครับ
เพราะว่า
นี่ครับเป็นบรรยากาศครับเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็เริ่มแจกน้ำครับ แจกน้ำ แจกน้ำแจกขนมครับนี่ครับก็จะมีเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมาแจกคือกันครับ
กำลังสี่เริ่ม ครับเพราะว่าเป็นการ นะครับ เป็นบ้านที่ยังบ่ทัน
นี่ครับเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศที่คึกคักอีหลีครับ นี่ครับก็ทุกผู้ทุกคนก็มาด้วยใจครับมาด้วยใจมาด้วยความอยากเฮ็ดบุญครับ เฮ็ดบุญอยากจะให้ทานครับ เพราะว่าอานิสงส์ครับอานิสงส์การให้ทานครับ อานิสงส์การให้ทานก็มีหลายครับมีหลาย มีหลายจนประมาณบ่ได้พุ่นละครับทานหยังก็ได้เบิดครับพี่น้อง นี่ครับเพราะฉะนั้นเพิ่นเพิ่นก็จังเพิ่นก็จังมารวม มารวมไม้รวมมือกันตั้งโรงทานครับนี่ครับผู้มารับแจก รับแจกของก็มาครับพี่น้อง นี่ครับ
ปียพรจันทร์มณิต
การแจกนี่ครับการแจกนี่ก็จะบ่เลือกก็จะบ่เลือกคนแจกครับ ของเอามาแจกก็จะบ่เลือกครับ
สุทธิชัย
เพราะว่าไผมีหยังได้หยังก็ก็จะแจกกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับ
ผอนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพียงแค่ร่วมทำบุญสังฆทาน ในวัดศรีบัวไข่บ้านเฮา ครับ ครับพี่น้อง
นี่ครับการแจกแนวนี้ก็ดีครับพี่น้องนี่ครับผู้ใดย่างมา ผู้ใดย่างเข้ามาเพิ่นก็จะแจกให้เบิดครับ นี่ครับแจกแบบนี้ก็จะได้ทั่วได้ถึงกันครับ ก็จะได้ทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง นี่ครับ
เนาะครับทางคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใดย่างเข้ามาเพิ่นก็จะแจกให้แจกให้แจกให้ครับ
กับโรงทานเนาะครับเพิ่นได้ว่าคำถวายแล้วนะครับตอนนี้เพิ่นเปิดโรงทาน
นี่ครับ เป็นประเพณีอันดีงามครับเป็นประเพณีอันดีงามในการแจกสิ่งแจกของครับ
กับโรงทานต่างๆนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องได้มาร่วมโรงทานมื้อนี้เนาะครับ
นี่ครับ
ญาติพี่น้องผู้ที่มาจากทางบ้านใกล้หรือว่าทางบ้านไกลครับโรงทานมานี่ของบ้านหนองบัวของเฮาหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วม ตั้งจิตตั้งใจเนาะครับมาเฮ็ดโรงทานมื้อนี้มีอยู่นำกันอยู่คือพ่อแม่พี่น้อง แขกบ้านใกล้ไทยบ้านไกลมาเนาะครับก็จังเบิ่งจังดูแลกันเองเนาะครับจังเบิ่งจังแย่งเบิ่งว่าโรงใดเพิ่นยัง
นี่ครับการแจกโรงทานครับเพิ่นก็มาเรื่อยๆครับ
บ่ทันได้แจก ก็จังเข้าแถวเอา
คนที่เพิ่นมาแจกครับ
ครับมีสุด
บางคนเพิ่นแจกแล้วเพิ่นก็กลับครับ นะครับผู้มารุ่นก็ครับจะได้เข้ามาเข้ามาแจกต่อครับพี่น้อง นี่ครับเพื่อเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศในการแจกครับ
ได้ ครับเดี๋ยวไปจะไปสู่พี่สู่น้องเฮาให้ไปทำพิธีซะก่อนนะครับ ครับพี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องมาจากหลายๆหมู่บ้านนะครับ
นี่ครับ สำหรับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เพิ่นก็น่าจะแจกกล้วยครับพี่น้องนี่ครับ
จากการที่พี่น้อง ชาวบ้านหนองบัวนะครับได้ไป
นี่ครับเพิ่นแจกกล้วยครับเป็นกล้วย
พบปะไปร่วมบุญสังฆทานหลายๆบ้านนะครับ
เป็นกล้วยเป็นหยังก็แจกได้ครับบางบ้านผมไปเห็นครับ
เพิ่นก็ว่าเอ้ย ออกมาวันที่สิบห้าจังไดก็ต้องมาบ้านหนองบัวนี่ล่ะว่าซั่นครับ
ผมไปเห็นเพิ่นก็ได้บักฮุงบักทั่วครับ ได้บักฮุงบักทั่วแป้งนัวอิหยังจังซี่ครับผงชูรสจังซี่ครับเพิ่นก็เอามาแจกครับ
ครับในส่วนนั้นนะครับก็ขอขอบคุณลูกหลาน นะครับแล้วก็พี่น้องผู้ที่เฮ็ดโรงทาน
นี่ครับการแจกเพิ่นก็แจกได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ครับคำบ่ทั้งเบิดออกขึ้นมาเด้อเอามาทางศาลา ครับ อ่าคันเดียวพระเขาแล้วแล้วนะครับของทานเฮาก็เอามา ให้พี่น้องนะครับอยู่เอาไว้พ่อเอาของที่ต่างๆที่ใส่
นี่ครับก็ สำหรับข้างหน้านี่เพิ่นก็
นี่ใส่กับ
แจกลูกชิ้นครับ
นะครับเด้อ
แจกลูกชิ้นฮอทดอก
เพราะว่า
ลูกชิ้นฮอทดอกทอดครับ
ลูกหลานนะครับ ก็มีใจศรัทธาอยากเฮ็ดเป็นโรงทาน ครับแล้วก็
นี่ครับก็ตอนนี้ผมจะพามาเบิ่งเพิ่นจูดบั้งไฟครับ นี่ครับ พูนครับ ขึ้นแบบสุดสุดเลยครับปานนี้บ่ทันลงครับพุ่น นี่ครับห้องก็สุดครับ นี่ครับเป็นบั้งไฟที่เพิ่นจูดคืนนี้เลยครับ นี่ครับกำลังลงครับกำลังลง นี่ครับเมื่อกี้นี้เพิ่นจูดไปแล้วอีกเพิ่นจูดไปแล้วบังหนึ่งครับ นี่ก็เป็นบังสองครับ บังสองได้เบิ่งน้ำกันครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่บังแรกครับบังแรกขึ้นสูงครับ ขึ้นสูงจนว่า จนว่าขึ้นไปจนสุดๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเริ่มจูดแล้วครับ เริ่มจูดแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นน้ำกันว่าบังหนึ่งบังสองเป็นยังไงครับบังสองครับ โอ้ครับ บังสองก็ขึ้นคือกันครับพี่น้องขึ้นเทียงจัดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับควนกรุ๊บถีบเลยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้บังนี่แห้งคืนครับคืนไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง เพิ่นครับ คืนไปเรื่อยๆเลยครับนี่ โอ้สุดยอดเลยครับ ยังบ่ทันลงเลยครับ เพิ่นครับ โอ้จนซ่อมบ่เห็นครับเพิ่นครับสุดแล้วครับเริ่มลงแล้ว นี่ครับสุดยอดอีหลีครับ นี่ครับสุดยอดอีหลีในการจูดบั้งไฟมือนี่ครับ มือนี้เป็นการจูดบั้งไฟ ในบุญ มหาสังฆทานครับ งาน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  โอ้หน่อยก็ขึ้นสมหน่อยเว้ย โอ้ย งานงานไปแล้ว
ขึ้นฮอดฟ้าขึ้นฮอดฟ้า บักหน่อยขึ้นสูงอยู่เลย บักหน่อยขึ้นแบบสูง
ตะไลหน่อยตะไลหน่อย ตะไลหน่อยแน่นอนขนาดเลย นี่ครับหลังจากเบิง ตะไลใหญ่นะครับก็เบิงตะไลหน่อยครับเบิงตะไลหน่อยต่อครับนี่ครับ คุณครับ คุณครับ โอ้ยขึ้นแบบสุดๆเลยครับพี่น้อง นั่นครับ โอ้ยพูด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  พูดพูดพูดขึ้นแบบสุดๆเลย นี่ครับขึ้นดีแล้วครับนี่แน่ แน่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  เฮ้ย แน่นอนขนาดเลย
แบบสูงห้าสิบเมตร
เฮ้ยเบิ่งเจ้าของนะครับ <laughs> นี่ครับเพิ่นก็จะเริ่มจะจูดอีกแล้วครับ นาน จึบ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  ขึ้นลิฟต์เลย แน่นอนหลาย เรียบ ครับจูดไปเรื่อยๆเลยครับ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยจุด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 เลย ลงกลางบ้านนั่นนี่ เขาในบ้าน เขาในบ้านเลยครับ นี่ครับเป็นการจูดบั้งไฟครับเป็นการจูดบั้งไฟในงานบุญมหาสังฆทานครับของวัดบ้านหนองบัวครับ ครับ ลิฟต์คือกันครับ ขึ้นแบบลิฟต์เลยครับ นี่ครับบังนี่ครับเป็นบังใหญ่ขึ้นมาอีกน้อยนึงครับ ลิฟต์ คูณครับไปตามลมครับ เอาหางขาดครับหางขาด หมุนติวๆเลย ปึ๊บ
แม่นครับแม่น
เขาบ่เห็นได้ทางไหน ยามยามเขาตั้งฉากนั่น
บ่ม
เบิ่งซะที่แรกรถตั้ง
มันเป็นแนวนี้แล้วมัน
ลิฟต์ที่เก่า นี่ครับหลังจาก กินข้าวแล้วครับกินข้าวแล้วครับเพิ่นก็จะได้กลับกันครับหลังจากเมื่อกี้ผมพาเบิ่งเพิ่นจูดบั้งไฟครับ จูดบั้งไฟเพิ่นก็ฝีมืออีหลีครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็ฝีมืออีหลีเพิ่นเฮ็ดบั้งไฟขึ้นอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับก็เป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศ บ่ฮู้คือกันครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศในการเดินทางครับพี่น้อง ก็ สำหรับบุญสังฆทานบ้านนี้ครับคนก็ ค่อนข้างที่จะมาหลายครับ ค่อนข้างที่จะมาหลาย